คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี
ทะเลลวงจันทร์อังคารนี้นายทะเลกับคุณโมย่ากำลังจะเจอปัญหาใหญ่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ผมต้องการให้นาทีมันเจ็บปวด ถ้าผมทำได้ เท่ากับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ผมไม่รู้มาก่อนว่าคุณจะมาวันนี้ ผมอยากคุยเป็นการส่วนตัว
งั้นฉันขอให้คุณกรณ์อยู่ด้วยนะคะ
ไอ้นาทีพายายนุ่นไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาล
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ
ทะเลลวง ทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่ง
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี